วันนี้มานำเสนอเรื่อง The Faculty นะครับ หรือชื่อไทยว่าโรงเรียนสยองโลกนะครับ ตัวนี้เป็นงานกำกับของโรเบิร์ต โรดริเกซนะครับ เป็นหนังออกฉายปี 1998 นะครับ เนื้อเรื่องก็คือ เอเลี่ยนนะครับ มันได้เข้ามา สิงในร่างกายมนุษย์นะครับ แล้วก็แพร่พันธุ์นะครับ หน้าปก DVD ตัวนี้ก็จะเป็น คือถ้าบอกว่า The Faculty โรงเรียนสยองโลกและหน้าปกอย่างนี้นะครับ ก็สมัยนั้นก็เห็นหน้าปกก็คิดว่าเป็นหนังประเภท ไอ้พวกวัยรุ่นฆาตกรรมนะครับ เพราะช่วงยุคนั้นหนังวัยรุ่นฆาตกรรมจะฮิตมากนะครับ พวก วาเลนไทน์ Urban Legend Scream นะครับ มันจะปกสไตล์แบบ ดารานะครับ แล้วก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ ส่วนเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นหนังวัยรุ่นยุค 90 ที่กำลังมาแรงก็คือจอร์จ ฮาร์ตเนตนะครับ แล้วก็อาริจาวูดนะครับ หนังหน้าปกเนี่ยคือ จะไม่มีอะไรมากมายนะครับ จะเป็นดารานำของเรื่องนะครับ ทั้งหมด 6 คนนะครับ แล้วก็ จะเป็นรูปเงาลางๆของพวกฝูงคนนะครับ เงาๆเป็นรูปเบลอๆนะครับนะฮะ แล้วข้างล่างเขียนว่า faculty นะฮะ take me to your teacher นะ มันเข้าไปสิงในเรื่องนี้นะครับ มันเข้าไปสิงในครูก่อนเลยนะครับ พวกครูเป็นก็ แพร่พันธุ์ให้มันเป็นตัวอ่อนมันจะเป็นแบบเหมือนแมลงนะครับ แล้วก็เข้ามาชัยชอนชัยอยู่ในตัวคนนะครับ แล้วก็สิงในตัวคน นะ แล้วมันแพ้ที่ตอนจบนี่มันแพ้อะไรนะครับ แพ้เฮโรอีนนะครับโคเคนนะครับ <laughs> ใช้ไอเฮโรอีนจัดจานนะครับ หนังเรื่องนี้ นี่ด้านในจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหนังปกโซนหนึ่งนะครับ เนี่ย แล้วจะมีแผ่น เหน็บเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยจะเป็นตอน chapter นะครับเนี่ย การออกแบบสัตว์ประหลาดเขาออกแบบมาโดนใจผมมากเลยครับ ไอ้พวกหน้าตาแล้วก็มีเส้นสายเหมือนพวกหนวดปลาหมึกอะไรเงี้ยผมชอบแนวนั้นนะครับ สไตล์ไอ้พวกหนัง อะไรอะ The Thing อะไรประมาณนี้ไอ้พวกหนังไอ้ที่มีพวกเส้นๆสายๆเนี่ยพันตัวอะไรเงี้ยผมชอบแบบประเภทนั้นนะครับ คล้ายๆปลาหมึกอะไรเงี้ยไอ้เรื่องนี้มันเหมือนปลานะครับสัตว์ประหลาดคล้ายๆปลา นะ ทุกวันนี้ไอ้จอร์จ ฮาร์เนตนี่ทุกวันนี้ก็เงียบๆนะครับ ผลงานแนวดังๆก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ จะเป็นเล่นหนังฟอร์มเล็กๆเอานะครับ หนังเรื่องนี้ไม่มีภาคต่อนะครับ สร้างมาแค่ภาคเดียวไม่มีทำต่อนะครับ แต่ผมก็แปลกใจนะครับว่า โดยปกติแล้ว หนังที่มีสยองขวัญที่แบบยุค 80 90 นะครับ ส่วนมากนะครับ เขาจะทำภาคต่อนะครับ อย่างเรื่องถ้าเปรียบเทียบกับเรื่องมิมิกนะฮะไอพวกอสูรสุบคนอะไรเงี้ยเขาก็ทำภาคต่อเป็นเกรด B นะครับ คือ แทบทุกเรื่องนะครับที่เป็นหนังสยองขวัญแนวยุคนั้นนะครับ มันต้องมีภาคต่อที่เป็นหนังเกรด B มานะครับอย่างเห็นไหมครับ อันนี้คือผู้กำกับ Desperado แล้วก็ From Dusk Till Dawn นะครับ From Dusk Till Dawn ก็คือไอ้หนังแวมไพร์นะครับเขายังทำภาคต่อมาเป็นหนังแบบทุนต่ำเกรด B ลงมาอีกนะครับ ก็ยังมีนะครับ ส่วน Scream นะครับเขาก็ทำภาคต่อมาเรื่อยนะครับเพราะอันนั้นเป็นหนังค่อนข้างที่จะดังครับ หนังเรื่องนี้ก็ ไม่ได้ถึงไม่ดังมากนะครับ แต่ว่า โดยปกติแล้วว่าผมสังเกตเห็นอยู่ประมาณ3เรื่องนะครับ ที่เป็นหนังอะ ที่สนุก อาจจะทำรายได้ไม่มากนักแต่โดยปกติแล้วถึงไม่ทำรายได้ เขาก็ทำหนังภาค2ก็จะทำหนังแผ่นลงมาเพื่อขายตามแผ่นนะครับ เพราะยังมีแฟนคลับอยู่นะครับ ที่ผมเห็นมี3เรื่องก็จะเป็นเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เรื่องThe Relic นะครับไม่ทำภาคต่อนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือDeep Rising นะครับในยุค 90 นะครับ 90 ไปปลายแล้ว ที่ทำเอาออกมาสนุกแต่ว่าไม่ทำภาคต่อนะครับ ก็ไม่เข้าใจนะครับ ขนาดหนังเกรดบีบางเรื่องทำมาเป็น10เลยครับ ก็ทำเรื่อยๆนะครับ แต่ไม่เข้าใจ ทีมอนะฮะ ไอถ้าเปรียบเทียบด้วยหนังเรื่องทีมอนะครับทีมอหนังตอนแรกก็เกรดบีสนุกสนุกนะครับ ก็ทำ ภาคต่อมาเป็น CG ก็ทำมาเรื่อยๆนะครับ จน7ภาคแล้วก็ทีมอ เทคนิคเขาก็ดีนะครับ ถึงเป็น CG เขาก็ยังดูสนุกนะครับ ดูดีดูไม่ลอยมากนะครับ โอเคนะครับ